นิษฐาและมารินหลังจากอุ้มท้องมานานถึง 9 เดือนกว่าล่าสุดนางเอกสาวมิวนิษฐาก็ได้คลอดลูกสาวคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางความดีใจของสองครอบครัวและสามีอย่างเซนธารากุลคูหาเปรมกิจที่ลุ้นอยากเห็นหน้าลูกสาวมากสาวมิวนิษฐาคลอดลูกสาวคนแรกครอบครัวเผยชื่อสุดน่ารักน้องมารินเหมาะกับความจิ้มลิ้มแก้มยุยๆของเบบีน่าเอ็นดูที่สุด ตั้งแต่วันแรกที่นักแสดงสาวมิวนิษฐาเปิดเผยว่ากำลังจะเป็นคุณแม่ก็ทำเอาแฟนคลับ ต่างรู้สึกดีใจและเฝ้าดูพัฒนาการของเจ้าตัวเล็กไปพร้อมๆกับคุณแม่มิวมาตลอดอีกทั้งคุณพ่อเซนธรากุลก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดทั้งหาของอร่อยที่มาบำรุงครรภ์ให้คุณแม่กินพาไปเที่ยวให้คุณแม่ผ่อนคลายเรียกได้ว่าเอาใจสุดๆไปเลยล่าสุดวันที่ 12 กันยายนมีข่าวดีว่าสาวมิวนิษฐาได้ให้กำเนิดลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมตั้งชื่อสุดเก๋ไก๋ว่าน้องมารินพอได้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเบบีก็ทำให้รู้สึกใจฟูๆจริงๆเลยนะคะแก้วตาดวงใจคนแรกของครอบครัวมาแล้วเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้ทั้งคุณแม่มิวและพ่อเซนจะต้องมาอัปเดตความน่ารักของน้องมารินให้ทุกคนได้ดูอย่างจุใจอย่างแน่นอนขอแสดงความยินดีกับครอบครัวของสาวมิวกันด้วยนะคะ สาวมิวนิษฐาเผยอัลตราซาวด์ชมหน้าลูกสาวแบบชัดๆนับถอยหลังอีกครั้ง2 เดือนได้เจอหน้ากันแล้วว่าที่คุณแม่คนสวยมิวนิษฐาภรรยาสุดที่รักของเซนธรากุลที่ตอนนี้กำลังอุ้มท้องป่งเข้า7 เดือนแล้วและท้องเริ่มใหญ่จนเห็นได้ชัดกับภาพล่าสุดที่เจ้าตัวได้ลงเป็นการถ่ายภาพเดี่ยวของว่าที่คุณแม่แสงสวยๆของพระอาทิตย์ซึ่งทางทีมข่าวเราก็ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงสาวมิวนิษฐากันด้วยนะคะ